เอาละครับหยองช่องเม็กนะฮะ
เอาจริงนะฮะเอาจริงนะครับ
หลุยรังแค footwork นะครับ โอ้โหดูความเข้มแข็งอยู่ที่หลุย
โอ้โหเตะครับเดี๋ยวนี้
อ้าวทักทาย ทักทายทักทายทักทายโอ้โห โอ้โหหลุยเบาๆก็ได้อย่าโชว์เมียหลุย
แม่ไม่ได้โชว์เมียโชว์ลูกไอ้สัตว์
เมีย เมียมาด้วยขยันใหญ่นะ
โอ้ยเตะเข้าพับนอก
ให้มาเงินเงินเงิน
โอ้โห
แต่นี่ทางหลุยเล่นลำตัวโดนโอ้โห
เอาละครับช่างเอาแล้วโอ้โห หยองนะฮะเอาละครับ
เอาละครับ
อ่าเอาละครับ
ทางคุณหลุยนี่น่าจะเป็นมวยทางมวย fighter มวยบุกนะฮะ
มวยบุก
ไอสัตว์เหมือนมวยพิการยังไงไม่รู้
ทำไม
เหมือนต่วนเป๋
โอ้โหโอ้โหวนวนวนโอ้โหวนโอ้โห โอ้โห พ่อเขาพ่อดมก่อนตายก็วนอย่างนี้แหละครับ เออ เอาละครับ
ขยันหน่อยครับขยันออกหมัดครับ
โอ้โหโอ้โหหยองวงในโอ้โห
โอ้ยโอ้ยแข้งแข้งประสานกันฮะ
สกัดได้สกัดได้เออเออ้
แข้งประสานกันโอ ย
ชกจริงนะครับชกจริง
ชกจริงชกจริง
ทางหยองนี่จะเป็นมวยจังหวะสองนะฮะ
อ่า เออเอาละครับนี่
อ่า
เป็นมวยจังหวะสอง
เอ้หยองยัง หยองยังนิ่งนะฮะหยองนิ่งชก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหโหลูกนี้ไหมครับ
โอ้โห
ฮุกขวาลูกนี้อันตรายนะฮะ
อ่าอ่าอ่า เอาละด่านะครับ
ชกชกจะด่าแม่กันครับ
อ่า
ครับ
ด่าแม่ตัดคะแนนนะครับ อ่าเอาละครับอ่า อ่า หลุยยังยิ้ม อาเตะอ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยร้องโอ้ยร้องโอ้ย
อ่าเอาละครับ
โอ้ย
อ่าโอ้เจ็บครับ
มีเจ็บ
โอ้
โอ้ยโอ้โห
อ่า
แลกกันนะครับแลกกันโอ้ย
อ่า
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยก
ฮะ
ฮะ
ขี้มูก ขอโทษนะครับเช็ดขี้เปียกไฟแดงด้วยฮะ
ขี้มูก
ขี้มูก
เอาขี้มูก
เอ่อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยังไหวยังไหวฮะยังไหว
ยังไหวอยู่นะ
ยังไหวครับหยองยังไหวนะฮะ
อ่ะ อ่าให้ไหวให้จริง
นี่นะโอ้โหยังแรงดีอยู่นะเนี่ย ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้นักมวย อ๋อ
เออ
อะไรวะ
คู่นี้ไม่มีเล่นนะผมบอกตรงนะไม่ได้เล่นนะ
เอาจริงนะพี่เอาจริง
เอาจริงต่อยจริง
ครับ
ต่อยจริง อ่า
เอ้ยมีอัดฉีดจากหยองด้วยหยอง พี่หยองครับอัดฉีดครับ
มีอาชีพด้วยมีอาชีพ
เอาเอามานี่ครับเดี๋ยว
เฮ้ยมีอาฉีดไว้มีอาฉีดไว้
พี่เอามานี่เดี๋ยวผมเก็บไปให้
เฮ้ย
เอาเก็บไปที่พี่ด้วย
เออ
เฮ้ยเซเว่นเปิดยังเอาไวน์มาสองขวดเนี่ย
โอ้ <laughs> ซื้อนมเปรี้ยวดีกว่ามั้ง ซื้อไวน์เลยเหรอ
สามารถสะดุ้ง
ครับนี่ตอนนี้พี่เลี้ยง
เราจะพักกันนะครับเราจะพักกันสิบห้านาทีนะฮะ
พักเยอะจังอะ
เอาเยอะไปเหรอ
เอออ่ะ
อ่ะ
ยกสองยกสุดท้าย มาชี้ความตายของแต่ละฝั่ง
ครับไม่ถึงขนาดนั้น ของเราเป็นไม่ไม่เป็นแต่ละคนก่อนจะต่อยมันมีฝีไม้ลายมือเคยต่อยมาจากบ้านนอก
ครับ โอ้พี่หยองนี่ต่อยมาแล้วนี่ดูยังมีแรงอยู่
ไอ้หยองเนี่ยเคยต่อยควายตายนะอยู่ลำอะไร
จริงปะเนี่ย
จริง
โอ้โหควายตายแล้วหรือว่าต่อยควายเดินที่ตาย
ที่เดินเดินมานี่ต่อยหมัดเดียวจุกตายเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
อ่า
กรรมการหลังจากเอาผ้าเช็ดพื้นเวทีเสร็จก็มาเช็ดหน้านักมวยไปที่เรียบร้อย
<laughs> คนละผืน
ผืนเดียวกันนะกูเห็น
เหรออ่ะยกสองครับ
ยกที่สองนะครับ
อ่ะ
คะแนนยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับฝ่ายน้ำเงินยังจดจดจ้องจ้องนะครับเตี้ยกว่าแต่เล่นวงนอกนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเว้ยอ่ายังเป็นยังเป็นอ่า
โอ้โหเนี่ยเตะซ้ายเข้าลำตัวดอกนี้นะครับเข้าเต็มๆนะครับทางคุณหลุยนะฮะ
อ่า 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 ครับอ่า อ่าโอ
โอ้โห้
ยหยองได้เตะวงในนะโอ้หยองทีบ
ทั้งหยองนี่ทั้งหยองนี่ขาหน้าจะดี
ครับอ่า
โอ้โห
ครับอ่าโอ้หยองเตะเข้าเต็มๆนะฮะ
เป็นมวยอารมณ์ดีต่อยไปยิ้มไปนะฮะ
เออ เตะครับเตะครับเออเตะจริง หยองได้ชกล่าสุดกับตู่โปสเตอร์ลำละลายชนะมาแล้วนะ เป็นมวยเดิมฮะ ชีวิตหยองเป็นเด็กลำบากอยู่ลพบุรีปล้นรถไอติมแต่อายุสิบสี่ฮะ
แล้วฮะ
เป็นคนอัปปีจังไรตั้งแต่เล็กแล้ว ชกมวยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะฮะหยองลูกหยีเนี่ยเออเออ
โอ้โหโดนโดนขวาลูกนี้เข้าไป
นี่ นะครับ โอ้โห คะแนนอยู่ที่หยองนี่นะตอนนี้ได้เปรียบอยู่
ลุยลุย
อ่า
จุดอ่อนเบาหวานจุดอ่อนเบาหวานจุดอ่อนมันอยู่ที่เบาหวาน
อ่า อ๋อ อ่าครับ อ๋อ
ขอเตะกระเตะกระจับ
อ๋อ อ๋อ
รถโรงพยาบาลนะครับอิมแลนซ์นะครับเตรียมสตาร์ทด้วย
อ่าโอ้โหเตะวงในนะฮะเตะวงในครับเอาทีบ โอ้โหโอ้โห
สูสีครับสูสีครับมวยหมัดกับมวยเตะนะฮะ
รถโรงพยาบาลตามเตรียมสตาร์ทได้เลยนะครับ
รถพยาบาลไม่ต้องนะครับรถพยาบาลไม่ต้อง
เตรียมสตาร์ทได้เลยเป่าปากทั้งคู่แล้วเป่าปากทั้งคู่แล้ว
เอาละครับหลุยลังแคเริ่มล่วงแล้ว อ่ะโอ้โหเป็นมวยทั้งคู่นะฮะโอ้โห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 
จดจดจ้องจ้อง ตอนนี้ตอนนี้หลวงตาบอกรถพยาบาลไม่ต้องขอเป็นรถมูลนิธิอย่างเดียวฮะ
มวยเชิง
อ่ะ
ตายสถานเดียวใช่ไหม
หมด
เอาหมดยกครับ
หมดยก
ยกโอ้โห
อ่าเอาละครับ โอ้ยก้มครับ
เดี๋ยวให้กรรมการนะครับให้คะแนนนะครับทำการรวมคะแนน
อ่า อุ้ยกอด กอดกัน กอดกัน อ่ะ
มวยคู่นี้ที่มันท้าต่อยเรื่องอะไรรู้ไหมกูจะเปิดเผย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะ
เรื่องอะไรครับ
แม่งแย่งไข่พะโล้กัน
<laughs> อ๋อเสมอครับพี่เสมอ
อ่ะขอเสียงตบมือกับนักมวยทั้งคู่นะครับพี่หยองลูกเหยียนะคุณหลุยก็มาด้วยครับ
ครับ ครับนี่คือลูกศิษย์หลวงตาสินทรัพย์นะครับมาสร้างสีสันนะครับ
ครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับคู่มวยกันคู่ต่อไปนะครับ
ครับผมอาเชิญ
อ่ะ ให้พิธีกรอาชีพภาคกันต่อส่วนพิธีกร ขี้ตะลุยลงเวทีก่อนนะครับไปกินน้ำก่อน
ไอ้ใหญ่ว่าขี้ตะยุยขี้
ขอบคุณ
พิธีกรขายปุ๋ย
ตะยุยไอ้ใหญ่วะ
ขอบคุณพี่ศรีเชิญยิ้ม เอ่อพี่เชษฐ์
ครับ ครับ
พี่กระลอกครับ
ครับขอบคุณครับ